อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox นะคะใน map ที่มีชื่อว่า Project Menacing กันอีกแล้วนั่นเอง สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็คือในส่วนของคลิปนี้เนี่ยอันที่จริงเนี่ยก็กำลังจะตามหาในส่วนของ Dio Bone กับ Dio Diary อยู่นะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะทำเป็น C Moon กับพวก Star Platinum กับ The World Over Heaven อะไรอย่างนี้นะ แต่บอกเลยนะคะว่าโอ้โหต้องยืนแล้วก็ทำการตามหาแล้วก็ต้องแย่งชิงของกัน คือแบบวุ่นวายมากๆเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้เนาะดูจากไอเทมที่เราเนี่ยทำการยืนหาอยู่ได้จากตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม คือยังไม่เจอเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิว stand นั่นเอง ซึ่งในส่วนของ stand ตัวนี้เลยเนี่ยนั่นก็คือ Star Platinum นั่นเองนะคะ นี่เป็น Star Platinum Stone Ocean นั่นเอง ดูจากลักษณะของมันก็จะเป็นตัวสีออกม่วงอ่อนๆนะคะ แต่ว่าผ้าพันคอเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของไอ้เจ้า Star Platinum Stone Ocean เลย ในส่วนของไอ้เจ้าค่า stats ของมันก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่เลย Star Platinum Stone Ocean Power ระดับ A นะ Speed A ค่า Range เนี่ยอยู่ที่ C เนาะ Durability อยู่ที่ระดับ A เลยPrecision ระดับ A นะคะ แล้วก็ Potential ระดับ A เนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของค่า stats ของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Stone Ocean เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปลองทดสอบ damage ให้ดูนะคะว่าในส่วนของสกิลต่างๆของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Stone Ocean จะเป็นอะไรยังไงนะ นี่ อันนี้คือก็เห็นแบบว่าหลายคนในเซิร์ฟเนี่ยคือมีในส่วนของ C Moon แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้า Star Platinum กับ The World Over Heaven กันแล้วอะเรายังไม่มีเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือเราจะต้องทำการตามหาหรือว่า AFK อยู่ในเซิร์ฟเนี่ยนานพอสมควรเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบในส่วนของ damage เลยละกัน dummy มันไปไหนหมดวะหาไม่เจอเลยแฮะ dummy arrow เก็บไว้ก่อนละกันนะคะเผื่อเอาไว้สุ่ม เชื่อ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปขออนุญาตหาตามหา dummy ก่อนนะคะเพื่อไปทำการทดสอบ damage ดูก่อนเนาะ นั่นเกิดความวุ่นวายแล้วนะคะจังหวะนี้ <laughs> ในเซิร์ฟเวอร์หลักนะ โอเค dummy มันหายไปไหนหมดนะ โอเค น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอเค อยู่นี่นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบ damage เลย ในส่วนของเจ้า Star Platinum Stone Ocean เนี่ยก็ต้องบอกไปก่อนค่ะว่า มันก็มีหลายสกิลอยู่นะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้นะ Star Platinum Stone Ocean เลยในส่วนของการ damage หรือว่าสกิลแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการคลิกนั่นเองนะคะคุณผู้ชม เป็นการโจมตีคลิกธรรมดาอ้อแต่ว่านะคะก่อนที่จะเข้าไปชมในส่วนของคลิปการรีวิว move set หรือว่าพวกสกิลต่างๆเนี่ยก็จะมาทำการบอกวิธีการได้รับไอ้เจ้า Star Platinum Stone Ocean ก่อน ในส่วนของไอ้เจ้า Star Platinum Stone Ocean เนี่ยจะมีโอกาสออก จาก Arrow นะคะคุณผู้ชม Arrow แบบ Arrow ธรรมดาเลย Arrow พวกนี้เลยนะคะ ก็มันมีโอกาส1/40นะคุณผู้ชม ที่มันจะมีโอกาสออกนะคะ ก็ถือว่า เยอะอยู่พอสมควรนะคะ โอกาสที่ได้มันก็จะน้อยด้วย ในส่วนของ Star Platinum Stone Ocean เดี๋ยวเราจะพามารีวิวในส่วนของสกิลแรกเลยละกันค่ะ ก็จะเป็นสกิลคลิกธรรมดาเลย เป็นการคลิก LMV นะ Jab นั่นเองอันนี้คือชื่อสกิลเนาะ Move Type นะ ประเภทการโจมตีระยะใกล้นั่นเองนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Stone Ocean น่ะ ผู้ใช้เนี่ยในส่วนของ Star Platinum Stone Ocean จะทำการต่อยคู่ต่อสู้4ครั้งติดต่อกันหมัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการผลักคู่ต่อสู้ หรือว่า knock back ไปนั่นเอง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ แล้วอันนี้คือ FC อ๋อขอบคุณครับผมตกใจหมดเลยนะอ้าว <laughs> กำลังอันที่จริงคือเมื่อกี้คือไม่เห็นนะคะกำลังอ่านข้อมูลอยู่นะคะอ่ะโอเค3 4ให้ดูสักรอบหนึ่งนะคะขอบคุณครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวในอันนี้ก่อน1 2 3 4เป็นการ knock back นะคะอ้าว ติดอะไรล่ะนี่1 2 3 4โอเคผลักออกไปไกลๆก่อนนะคะ โอเคมา ทำยังไงให้มันแบบผลักออกไปดีโอเค เราหาดูดัมมี่ตัวอื่นมีไหมอ่ะไม่น่าจะมีเนาะใช่ไหมไม่น่ามีโอเคโอเคโอเค FC ขอบคุณครับผม <laughs> แต่ขออนุญาตรีวิวสกิลก่อนนะฮะ โอเค อ๋อ1 2 3 4นี่นั่นแหละโจมตีกลางที่4สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการ knock back นะฮะอ่ะโอเคต่อมาเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสกิลแรกแล้วนั่นเองก็คือสกิล E Barrage นะคะคุณผู้ชม Move Type เนี่ยจะเป็นการ close range นั่นเองนะคะหรือว่าเป็นการโจมตีระยะใกล้เช่นกันนะคุณผู้ชมในส่วนของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Stone Ocean เนี่ยจะทำการชกคู่ต่อสู้หลายครั้งนั่นเองแล้วก็ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยมีความแม่นยำความเร็วแล้วก็มีพละกำลังมหาศาลด้วยนะคะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวสกิล E ก่อนเลย นี่แน่ damage เข้าไปอีกทีละ 2.5 หรือเปล่า ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะฟึบเดี๋ยวต้องรอ cooldown ของมันสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม cooldown ใกล้เสร็จแล้วโอเคสกิล E ชึบมายัง นี่แน่ โอร่านี่ อ่ะโอเคเลยครับผมสกิล E สกิลแรกก่อนเลยนะคะต่อมาเลยเนี่ยจะเป็นในส่วนของสกิล R Strong Punch นั่นเองนะคะเป็นการโจมตีระยะใกล้เช่นกันนะคุณผู้ชมในส่วนของ Star Platinum Stone Ocean เนี่ยทำการชกคู่ต่อสู้ด้วยการต่อยหนักนั่นเองนะคะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยได้รับแรงกระแทกแล้วก็พลังอย่างแรงเลยเดี๋ยวเราให้ดูนะคุณผู้ชมสกิล R 1 2 3 damage เข้าไปทีละ35นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า cooldown ประมาณเร็วไหม ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะในส่วนของ cooldown เนาะ อ่ะโอเคสกิล R นะอีกรอบหนึ่ง1 2 3 เดี๋ยว ทำไมมันวุ่นวายอะไรกันขนาดนี้กันครับเนี่ย เออ skill R เรียบร้อยฮะ ต่อมาเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ skill T นะคะ Spear Throw นั่นเองนะ อะไรเกิดอะไรขึ้นอือต่อยอ่ะเอาเข้าไปนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ skill T นั่นเอง Spear Throw นั่นเองนะคะ ในส่วนของประเภทการโจมตีนี้จะเป็นระยะไกล ในส่วนของผู้ใช้ในส่วนของเจ้า Star Platinum Stone Ocean นั่นเองจะทำการขว้างหอกหนึ่งหอกใส่ฝ่ายตรงข้ามนะคะ อ่ะโอเค ระยะไกลถูกไหมประมาณนี้ถึงหรือเปล่า skill T เออโอ้โห เกือบโดนนะคะ FC ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ แต่ตอนนี้คืออัดคลิปอยู่นะคะอ่ะโอเค skill T เนี่ยจะเป็นการปาหอกนะคะคุณผู้ชม ให้ดูสักรอบหนึ่งละกัน cooldown เร็วไหมเมื่อกี้ดูไม่ทันเลย นั่นโดนเข้าไปนะคะ25เมื่อกี้เน็ตน่าจะค้างอยู่พอสมควร อ่ะโอเคโอเค ให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง skill T ชึบ cooldown เออ มาเลยนี่แน่ damage 25เข้าไป เออ FC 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 ขอบคุณครับผม <laughs> อ่ะ ต่อไปจะเป็น skill ในส่วนของ skill ต่อไปนะของเจ้า Star Platinum Stone Ocean นะ ก็คือ skill Y Yareyaredaze นั่นเองนะคะในส่วนของ skill Y เนี่ยจะเป็น skill counter นั่นเองนะ ในส่วนของไอ้เจ้า Star Platinum Stone Ocean เนี่ยจะทำการป้องกันความเสียหายเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีใส่ผู้ใช้นะ แล้วก็ผู้ใช้เนี่ยจะทำการ teleport ไปทางด้านหลังของคู่ต่อสู้ทันทีทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ยเกิดความมึนงงเป็นเวลา 2-3 วินาทีนะคะ เออ โอเค เมื่อกี้ก็คือไม่เห็นนะคะกำลังอ่านข้อมูลอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกด skill Y ให้ดูนะคุณผู้ชม skill Y เดี๋ยวนะ cooldown มาหรือยัง นี่ อ่ะ skill Y จะเป็นอย่างนี้นะ นี่เป็นไง เออ ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill counter นะคุณผู้ชม ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill F เนาะ เป็น skill หยุดเวลานั่นเองนะคะเออ skill F เนี่ยก็จะเป็นการหยุดเวลาด้วยการใช้ Star Platinum Stone Ocean หยุดเวลา ซึ่งจะทำการหยุดเวลาเป็นระยะเวลา 2-3 วินาทีก่อนจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะ เออ ให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ skill F เดี๋ยวเราจะหยุดเวลาให้ดูเลยละกัน skill F เดี๋ยวดูซิ cooldown อ๋อ มันยังไม่มานะ เหมือนจะต้องโจมตีก่อนถูกไหม โอเค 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 เออ skill F ใช้งานได้หรือยัง เหมือนจะต้องใช้ ulti ก่อนหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะคะอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะขอทำการตัดไปตอนอันนี้เลยละกันเนาะ มารีวิวในส่วนของ skill ultimate ก่อนละกัน skill G นะคะคุณผู้ชมเป็นการ beat down นั่นเอง skill G เนี่ยก็จะเป็นการที่ใช้ Star Platinum Stone Ocean เอาชนะคู่ต่อสู้โดยการชกในส่วนของศัตรูหลายครั้ง ที่มีความแม่นยำแล้วก็ความเร็วนั่นเอง ในส่วนของ skill นี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าโอ้โห เป็นการโจมตีระยะใกล้ระยะกลางแล้วก็ระยะไกลได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะฮะ skill อันนี้ถูกไหม skill G นะหนึ่งสองสาม นี่ เออ เออ ต่อยเข้าไป เออ เตะไปหนึ่งที เออ เป็นไง โอ้โห มีการ slow motion ด้วยนะคะ แล้วก็สกิล F ทำไมมันหยุดเวลาไม่ได้วะ เอ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ มันอาจจะต้องทำอะไรสักอย่าง ลืมไปแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ยว่าวิธีการหยุดเวลาเมื่อกี้ยังเหมือนจะเห็นว่ามันหยุดเวลาได้หรือเปล่า เออ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูสกิลในส่วนของ Ultimate อีกสักรอบนึงนะคะ รอ cooldown แป๊บนึงเนาะในส่วนของไอ้เจ้า Star Platinum Stone Ocean โอเค cooldown ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการดูกันอีกสักรอบนึง สกิล G มาเลยชรึบมายัง มายัง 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 สกิล G เดี๋ยวนะชึบ สกิล G มันจะต้องรอสักพักหนึ่งนะ ต่อยไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค สกิล G เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น สกิล G เลย สกิล G ใส่สิ เออ นั่นแหละ เออ ต่อยไปนี่แน่ผลักไปนู่นนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าไกลอยู่พอสมควรนะคะ โอเค มาสกิล F ของไอ้เจ้า Stand ตัวนี้มันจะยังใช้งานไม่ได้นะคะ ในส่วนของไอ้เจ้า Star Platinum Stone Ocean นะคุณผู้ชม งั้นก็อาจจะต้องรอก่อนเพราะว่าเหมือนขีดมันจะไม่อันนี้แล้วอะเนาะ เออ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ส่วนสกิล V เนี่ยยังเหมือนจะใช้งานไม่ได้นะคะ description มันยังเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่เนาะ เออ โอเค ส่วนสกิล F เนี่ยทำไมไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตลองดู reset สักครั้งหนึ่งอ่ะ ลอง reset ดูนะคะเผื่อมันอาจจะบั๊กอะไรหรือเปล่าชรึบ โอเค สกิล F สกิล F ไม่ได้แฮะ โอเคเลยค่ะคุณผู้ชม โอเค โอเค มันจะไม่ได้จริงๆเนาะในส่วนของสกิล F ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะคะ ให้มาดูในส่วนของสกิลคร่าวๆของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Stone Ocean แบบคร่าวๆนั่นเองนะคุณผู้ชม โอ้โห ซูมหน้าเข้ามา <laughs> อย่างหล่อเลย <laughs> อ่ะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้ทำการลงคลิปช่องใหม่ด้วยเช่นกัน ซึ่งลงทุกวันทั้ง 2 ช่องเลย อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคน ทุกๆท่านกันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม